สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ คุณจำฉันได้ไหมคะ อ๋อ ลูกค้าประจำเหรอคะ ฉันชอบคุณมากเลยค่ะ ก็ มากี่คนเหรอคะ มา2คนค่ะ ก็ถ้างั้นก็ ต้องขอเชิญคนนึงนั่งรอก่อนนะคะ งั้นฉันเองค่ะ ลูกพาลูกค้าไปหน่อยสิ ได้ค่ะแม่ ตามมาทางนี้เลย คุณอยากจะทานอะไรก่อนไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันนั่งอย่างนี้ได้ ขอค่ะ อุ๊ขอโทษนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ก็หัน ก็ไปดูกระจกได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ ฉันอยากนั่งอย่างเงี้ยมากกว่า ก็ข้างหน้าก้อนไงอ่ะสเปรย์ อุ้ย แล้วก็ น้ำหอม ก็ฉันจะ เอา ปิดหน้าไว้นะคะ สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวฉันกลับมานะคะ โอเคโก้ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เอาออกได้แล้วค่ะ อย่าเพิ่งดูกระจกนะคะ ยังไม่เสร็จ อ้าวเหรอคะ หวีไหนดีอ่ะอ๋อนี่ อุ๊ยขอโทษนะคะ ก็ต้องหวีขนด้วย เสร็จแล้วค่ะ อ๋อสวยจังเลยค่ะขอบคุณนะคะ ก็จ่ายตรงไหนคะ ก็ตรงแคชเชียร์ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย รออีกสักหน่อยนะคะพวกนั้นน่าจะมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ โอ้ยชอบร้านคุณมากเลยค่ะ ฉันให้ไปเลยนะคะ 1,000 บาทเลยค่ะ ไม่แพงไปหรอคะ ร้านฉันมันถูกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันดีใจมาก งานเธอฉันกลับก่อนนะเอ้า แล้วฉันจะกลับยังไง นั่งรถไฟฟ้ากลับไงไปนะ โอ้ยทิ้งกันอย่างงี้ได้ไงเนี่ย ก็ ลูกพาลูกค้าไปหน่อยโอเคค่ะ มาทางนี้นะคะค่ะ ทางนี้แหละค่ะ คุณแน่ใจเหรอคะ อ้าวแน่ใจสิคะฉันทำงานที่นี่มาตั้ง9 ปีแล้วนะคะ เหรอคะแต่ว่ามันดูเหมือนไม่ใช่ห้องสปาเลยนะคะ โอ้ย ช่างเถอะค่ะมันคือห้องสปาแหละโอเค คุณอยากดูกระจกด้วยไหมคะ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ไงต่อคะ เอ้า โอ้ยไม่รู้เรื่องจริงๆเลยลูกค้าคนเนี้ย อ้าว ขอโทษนะคะที่บ่น อุ้ยอ้าว ก็ ขอโทษนะคะ แล้วก็โปะ ก็สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวฉันกลับมา ว้าว ว่ามีอะไรคะ ช่างเถอะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหวีผมแป๊บหนึ่งนะคะ ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณดูสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ ให้ฉันดูกระจกก่อนได้ไหมคะแล้วค่อยชม ว้าว สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าจ่ายตังค์ตรงไหนหรอคะก็ตรงแคชเชียร์ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ลูกพาใครมานะแล้วลูกค้าคนนั้นล่ะ ก็คนนั้นก็คือคนนี้ไงค่ะ ฮะ สวยขึ้นเยอะเลยนะคะคุณ เหรอคะ ถ้าไม่ทราบว่ากี่บาทหรอคะ ทั้งหมดก็ เอา ชิงชิงชิง685 บาทค่ะ แพงจังลดให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ก็ได้นะคะ นี่ถือว่าเป็นคุณเป็น เพื่อนของลูกค้าคนโปรด ก็810 บาท ก็ได้ ก็บ๊ายบายนะคะ อยากให้คุณมาอีกจังเลย เหรอคะ สวยมากเลยลูกค้าคนนั้นอะ ก็จริงนะแม่ โอ้ยถึงบ้านแล้ว ทำไมเพื่อน ไม่มาสักทีเนี่ย มาแล้ว เธอเป็นใครนะ ฉันก็พิงคุไง ไม่ เธอไม่ใช่ เอาอะไรอ่ะ ชวนฉันไปสปาเองนะ ฮะ เธอรู้เรื่องนั้นได้ไง แอบฟังฉันเหรอ นี่โทษฉันที่เธอ แกล้งปลอมตัวเป็นเพื่อนฉัน ส่วนนี่โทษฐานที่เธอเข้าบ้านฉัน เฮ้ย โอ้ย ฉันพิงคูจริงๆนะ ฉันไม่ใช่ใครที่ไหน เหรอ จริงๆ งั้นบอกชื่อฉันมาสิ เธอชื่อสัง แล้ว ฉันชอบกินอะไร ชอบกินน้ำผลไม้ ก็ถูก แล้วฉันไม่ชอบกินอะไร พุดดิ้ง ก็ถูก แล้ว ฉันชอบสีอะไร สีเทา โอเค ใช่เธอ ขอโทษนะ ฉันว่าฉันจะไม่ไปสปานั่นอีกแล้วล่ะ โอ้ย ทำไม เดี๋ยวฉันโดนเธออัดอีก เอ้ย ฉันขอโทษแล้วกัน เฮ้ย ไม่เป็นไร แล้วเมื่อไหร่ นี่ เจ้าที่หน้าที่ทำสปามันเนี่ยมันจะหายเป็นปกติ 2 เดือนได้มั้ง 2 เดือน ฮะ ฉันพูดเล่น 2 วัน โอ้ย ฉันนึกว่า 2 เดือนจริงแล้ว โอ้ย ฉันไปเข้าห้องน้ำนะ ฉันก็ว่าจะเข้าห้องน้ำนี่